เรื่องของสภาพนักเตะต่างๆนานาเมื่อวานนี้จริงๆก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็พร้อมกันหมดนะครับชนาธิปหรือว่าธีรศิลป์เองก็ถูก
ใช่ใช่
สื่อมวลชนถามไปเหมือนกันว่า มีโอกาสจะได้ลงไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชิชิเขาก็ตามสไตล์เขาไม่ตอบแบบ 100% หรอกว่าใครจะได้ลง
มันไม่ควรพูดใช่
หรือว่าไม่ได้ลงอย่างไรนะครับแต่เดี๋ยวเรามาค่อยมาวิเคราะห์กันนะพี่เจว่า
ใช่ครับ
11 ผู้เล่นเนี่ยมันเป็นโอกาสจะเป็นยังไงนะครับเมื่อวานนี้มีมาดามแป้งไปด้วย นะครับส่วนกุนซือของสิงคโปร์เองนะครับโอกุระเนี่ยเมื่อวานนี้ไม่ได้มาร่วม ในห้องแถลงข่าวนะอันนี้เป็นภาพก่อนหน้านี้ติดโควิด ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นข่าวดีหรือเปล่า มีโอกาสเป็นข่าวดีไหม
ก็คิดว่าควรจะนะ หวังว่าแล้วกันเพราะว่าตัวนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบ
ใช่
โอ้โห จัดตัวเนี่ยเฮี้ยนมากๆแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าเท่าที่ดูฟอร์มไปทำการบ้านมาตั้งแต่ คนญี่ปุ่นลงเนี่ย ต่อถึงคนเนี้ยนิชิกายะมาต่อเนี่ยไอ้พวกอีราฟังอีกสามไม่ค่อยได้ลงนะ วันนี้อาจจะได้ลงก็ได้แต่ว่าเท่าที่เช็คกับเขาบอกว่าผลตรวจนักบอลเป็นลบหมด หลังจากที่โค้ชเป็นโควิดนะครับ
ของเรามีคนติดโควิดไหมสุพรรณไหม
เราก็มี
ใช่ไหม
แต่ว่าก็
ได้ข่าว
ต้องดูว่าเขาจะเปลี่ยนตัวไงอะ
ติดเปล่าไม่รู้ติดใช่ไหม
น่าจะติดแหละใช่น่าจะติด
น่าจะมี นะครับก็ เมื่อวานนี้สิงคโปร์ก็ซ้อมไทยก็ซ้อมนะครับชนาธิปต่างๆนานาก็จริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่บอกนะครับก็สีหน้าสีตาในการฝึกซ้อมก็แน่นอนเล่นราชมังก็
ครับ
เต็มร้อยอยู่แล้วล่ะ นะครับประกาศรายชื่อ23คนออกมาแล้วนะครับก็
ครับ
ปรเมศเนี่ย ได้แทนทางอนันต์ยอดสังวานเนาะ นะครับคนที่หลุดไปก็มีธีรศักดิ์เผยพิมายชัยวัฒน์บุราณแล้วก็อัครพงษ์พุ่มวิเศษ
อืม
นะครับเนี่ยดู จริงๆเมื่อวานเนี่ยสุพรรณยังอยู่นะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเช็คกันอีกทีแล้วกัน นะครับ
เพราะตัวนี้เอาตรง
ผม
คือเอาว่ากันตามหลักโควิดมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะครับมันก็เหมือนกับอาการไข้ปกติแหละ
ใช่
แต่เดินซึมๆนะเดินซึมๆนะ
เดินซึมไหม
เนี่ยคิดไปเรื่อยพวกเรา
ซึมไหม มีใครซึมอีกไหม
<laughs> โอ้ยแต่วันนี้เต็มพิกัด ติดก็ลงมาเถอะไม่ได้หรอก
<laughs> ไม่ใครว่า
บอกเขาไม่ต้องไปตรวจหรอกตรวจทำไมเล่นไปก่อนเพราะเดี๋ยว
วิ่งไหว วิ่ งไหวก็ลงไป
ใช่ <laughs> คนดูติดยังไปดูเลยไม่เป็นไรนะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ตช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน